สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 10 เมษายน 2023 นะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดแล้วก็พระพรที่ได้รับ จากการใช้เวลากับพระคัมภีร์ประจำวันนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเตรียมการสำหรับ อีสเตอร์ด้วยกันนะครับมีทั้งศุกร์ประเสริฐและอีสเตอร์หวังว่าพี่น้องทุกคน สามารถที่จะย้อนหลังหรือว่ามีส่วนร่วมในการนมัสการพิเศษของเกือบทุกคริสตจักรเลยนะครับ เราอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันจากคู่มือเฝ้าเดี่ยวนะครับมานาประจำวันแล้วก็ได้ใช้คำถามเพื่อคิดตามไปด้วยกันนะครับพี่น้องอย่าลืมที่จะขีดขีดเขียนเขียนไฮไลท์นะครับหรือขีดเส้นใต้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในแต่ละวันถ้าเป็นไปได้จดวันที่ไว้ด้วยนะครับเพื่อมองย้อนกลับมาแล้ว เราจะได้รับพระพรนะครับจากสิ่งที่เราเขียนไว้และเห็นว่าเราเดินมาไกลแค่ไหนในการติดตามพระเจ้า วันนี้นะครับมานานำเราอ่านด้วยกันในเล่มหนึ่งที่พูดถึงคนอิสราเอลนะครับแล้วก็ฮีโร่หรือว่าคนที่พระเจ้าส่งมาช่วยพวกเขา ให้เขาได้ไว้วางใจแล้วก็เดินติดตามพระองค์อย่างมั่นคง เป็นหนังสือนะครับที่เกี่ยวกับ คนมากมายที่พระเจ้าเลือกมามีทั้ง นิสัยที่ดีนิสัยที่อาจจะเราสงสัยไปหน่อยนะครับ คนที่เราอ่านเป็นเกี่ยวกับผู้วินิจฉัยที่ชื่อว่ากิเดโอนนะครับที่มีฉายาว่าเยรุบบาอัล ลองอ่านด้วยกันนะครับจากผู้วินิจฉัยบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 เยรุบบาอัลคือกิเดโอนและคนที่อยู่กับท่านก็ลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ไปตั้งค่ายอยู่ที่ริมน้ำพุฮาโรด ฝ่ายคนของพวกมีเดียนอยู่ทางเหนือของเขาอยู่ที่หุบเขาที่ภูเขาโมเร เจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าคนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินกว่าที่เราจะมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเขา เกรงว่าอิสราเอลจะทะนงตัวต่อเราโดยกล่าวว่ามือของเราเองได้กู้เราไว้ เพราะฉะนั้นจงประกาศให้เข้าหูคนทั้งปวงว่าผู้ใดที่กลัวและสั่นเทิ้มอยู่ ก็ให้ผู้นั้นกลับเสียและไปจากภูเขากิเลอาด และมีคนกลับไป 22,000 คน และยังเหลืออยู่ 10,000 คน พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าประชาชนยังมากอยู่จงพาเขาลงไปที่น้ำ และเราจะทำการทดสอบเขาให้เจ้าที่นั่น ผู้ที่เราจะบอกเจ้าว่าให้คนนี้ไปกับเจ้า ผู้นั้นต้องไปกับเจ้าผู้ที่เราบอกว่าคนนี้อย่าให้ไป ผู้นั้นไม่ต้องไป ท่านจึงพาประชาชนลงไปที่น้ำ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าทุกคนที่ใช้ลิ้นเลียดัง น้ำดังสุนัข จงรวบรวมเขาไว้พวกหนึ่งทุกคนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำจงรวมไว้อีกพวกหนึ่งดุจกัน จำนวนคนที่ใช้มือวักน้ำขึ้นเลียมี300คนแต่ประชาชนนอกนั้นคุกเข่าลงดื่มน้ำ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าเราจะช่วยกู้เจ้าทั้งหลายด้วยจำนวนคน300ที่เลียน้ำนั้น และมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเจ้า นอกนั้นให้กลับไปยังบ้านเมืองของตนทุกคน ประชาชนจึงถือเสบียงและเขาสัตว์ไว้และท่านสั่งให้อิสราเอลกลับไปยังเต็นท์ของตนทุกคน ใน300คนนั้นอยู่ และค่ายของคนมีเดียนก็อยู่ข้างล่างท่านในหุบเขา อยู่มาในคืนวันนั้นพระเจ้าตรัสกับท่านว่าจงลุกขึ้นไปยังค่ายเถิด ด้วยเรามอบเขาไว้ในมือของเจ้าแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับจาก 32,000 คน เหลือ 10,000 คนนะครับ แล้วก็ เหลือเพียง 300 คนที่พระเจ้าเลือกให้ต่อสู้คนมีเดียนนะครับ และ เมื่อเราอ่านต่อนะครับเราจะเห็นว่าจาก 300 คนนั้นชนะนะครับ โดยที่แทบไม่ได้หยิบอาวุธขึ้นสู้เลยนะครับด้วยความโกลาหลที่เกิดขึ้นในค่ายของคนมีเดียนทำให้เขาลุกขึ้นมาและฆ่าฟันกันเอง และทำให้พวกเขาแพ้อิสราเอลไปนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ ชัยชนะของพระเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่ที่ตัวเรานะครับหรือกำลังคนของเรา ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับ วันนี้มีบทเรียนหรือมีสิ่งใดบ้างที่สอนเรา มีข้อไหนนะครับที่แตะใจเราบ้างนะครับ ข้อที่เราประทับใจหรือข้อที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม พี่น้องอย่าลืมอ่านซ้ำๆนะครับใช้เวลากับพระเจ้าถามพระเจ้าว่าอยากสอนสิ่งใดอยากจะตรัสอะไรกับเรา สำหรับผมนะครับสิ่งที่เห็นนะพระเจ้าย้ำกับเรานะครับ โบสถ์เราก็เป็นโบสถ์เล็กๆนะครับ เห็นไหมครับชัยชนะของพระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดโดยจำนวน ไม่ได้ถูกจำกัดโดยความสามารถนะครับ เพราะว่าพระเจ้ามีทูตสวรรค์นะครับเป็นกฎโกรธมีเป็นล้านของล้านไม่ได้ถูกจำกัดโดยเราแน่นอนนะครับ แต่นะครับ ข้อที่ผมไฮไลท์ไว้ในข้อสุดท้ายนี้ข้อ 9 ตอน 32,000 คนไม่ได้บอกว่าให้ลุกไปยังค่ายนะครับ ตอนที่หายไป 22,000 คนก็ไม่ได้ให้ลุกนะครับแต่เมื่อเหลือ3คน จงลุกขึ้นไปยังค่ายเถิดด้วยเรามอบเขาไว้ในมือของเจ้าแล้ว ลองคิดนะครับว่าถ้าเราเป็นกิเดโอนหรือเราเป็น1ใน300คนนั้นเราจะทำยังไงดีแล้วเราจะคิดยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่าพระเจ้าให้เรามีส่วนร่วมนะครับ แม้ว่าพระเจ้ามีชัยชนะนะครับแต่พระเจ้าอยากให้เราได้มีส่วนร่วมในแผนการของพระองค์ ให้เราได้ลุกขึ้นใช่ไหมครับ ให้เราได้ออกไปกระทำกิจของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีส่วนร่วมในแผนการของพระเจ้าแน่นอนนะครับ พี่น้องมีข้อประทับใจข้อไหนหรือข้อไหนที่อยากจะเข้าใจเพิ่มเติมลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างที่เราเห็นจากตอนนี้ที่ทำให้เรารู้จักพระเจ้าของเรามากขึ้นนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระลักษณะที่เราเห็นในตอนนี้คือพระเจ้ารู้ล่วงหน้านะครับในสิ่งที่พระเจ้าจะทำ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับเวลาไม่ได้เป็นข้อจำกัดของพระองค์ เราไม่เพียงแต่รู้นะครับ มันต้องวางใจว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์นะครับ หลายครั้งเราคิดว่าพระเจ้ารู้อย่างเดียว แต่มองเห็นอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้สำเร็จตามน้ำพระทัยทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามแต่พระเจ้าทรงรู้ดีว่าพระเจ้าจะให้เกิดสิ่งใดเกิดขึ้น และพระเจ้ายังปรารถนานะครับให้เราได้ตระหนักถึงความจำเป็นใช่ไหมครับที่เราต้องพึ่งพาพระองค์ พระคัมภีร์วันนี้บอกนะครับบอกว่าเกรงว่าคนอิสราเอลจะ บอกใช่ไหม มันบอกว่ามือของเราเองได้กู้เราไว้ ถ้ามีสิ่งใดที่เริ่มมาทดแทนพระเจ้านะครับ ระวังนะครับว่าพระเจ้าจะนำเราไปถึงที่ที่ ไม่มีสิ่งใดช่วยได้นะครับนอกจากพระองค์เมื่อเราได้ไว้วางใจและมี ความ เชื่อมี ประสบการณ์ใหม่กับพระองค์นะครับว่าพระเจ้าสามารถช่วยเราได้จริงๆคำถามข้อที่3นะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ย เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้าง มีอะไรบ้างที่สอนเราเกี่ยวกับตัวเราเองหรือการดำเนินชีวิตครับ สำหรับผมนะครับ เราเห็นวันนี้ใช่ไหมครับว่าพระเจ้าบอกว่าเกรงว่าจะทะนงตัวคือคิดว่าเราทำได้ด้วยความสามารถตัวเอง แล้วเราเห็นนะครับพระเจ้าให้คนที่กลัวใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องออกมานะครับ เจ้าไม่บีบบังคับ ให้กลับไปเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับทั้งความทะนงตัวและความหวาดกลัวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่ไม่ใช่ปกติของมนุษย์ตั้งแต่เริ่มสร้างใช่ไหมครับ มันเป็นผลของความบาป ทั้งการทะนงตัวและความหวาดกลัว ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราใหม่นะครับเพราะอะไร สถานการณ์ที่พระเจ้านำนะครับ เมื่อเรามีความจำกัด เมื่อเราอยู่ในความหวาดกลัวนะครับ สิ่งที่เราทิ้งไปอย่างแรกเลยคือความทะนงตัว เราขอความช่วยเหลือนะครับ ขอความช่วยเหลือจากมนุษย์จากครอบครัวจากทุกอย่าง และในท้ายที่สุดใช่ไหมครับ เราก็จะไปพึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยนะครับที่จะไม่เป็นแบบนั้น เราจะหันมาพึ่งพา พระองค์ก่อนนะครับอธิษฐานก่อน ก่อนที่จะพึ่งพาในมนุษย์ก่อนที่จะไว้วางใจในสิ่งอื่นให้เราได้ร้องทูลกับพระเจ้านะครับ และเมื่อเราอยู่ในความจำกัดอยู่ในความหวาดกลัวที่ทำให้เราทิ้งความทะนงตัวไปนะครับ เมื่อเรากลัว พระเจ้าบอกให้เราเดินต่อนะครับการเดินออกไปเนี่ยด้วยความเชื่อนะครับ ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าคือความกล้าที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าความบ้าบิ่นที่จะทำไปโดยที่ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย พระเจ้าใช้คนที่หวาดกลัวทั้งนั้นนะครับโมเสสกลัวกิเดโอนกลัว เราเองก็อาจจะกลัวนะครับแต่ขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้าและท่ามกลางความกลัวนั้น เรายังเดินต่อไป ด้วยความไว้วางใจในพระองค์ นั่นต่างหากที่เป็นความกล้าที่แท้จริงนะครับ พระเจ้าให้เราได้ลุกไปนะครับแล้วก็ทำงานของพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าเรียกกิเดโอนในวันนี้ คำถามข้อสุดท้ายนะครับจากพระคัมภีร์วันนี้ มีสิ่งใดบ้างที่นำมาใช้กับชีวิตของเราได้นะครับมีสิ่งใดบ้างที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา เราใช้เวลาคิดข้อนี้นะครับส่วนตัว เพราะว่าไม่มีใครตอบแทนกันได้นะครับว่าพระเจ้าทรงใช้หรือพระเจ้าตรัสสิ่งใดบ้างกับเราในวันนี้ เราคิดถึงด้วยกันนะครับสิ่งที่เราจะทำคิดถึงคนที่พระเจ้าให้นึกถึงนะครับที่พระเจ้าเร้าในใจวันนี้และอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของกิเดโอนขอบคุณพระเจ้าที่ ในความหวาดกลัว พระเจ้าทรงสร้างคนที่เป็นผู้กล้าคนที่เป็นผู้วินิจฉัยคนที่เป็นคนที่ดูแลอิสราเอลทั้งประเทศ พระเจ้าเราเองก็เช่นเดียวกันในความกลัวของเราในความจำกัดของเราขอให้เราได้มีประสบการณ์กับพระองค์เหมือนอย่างที่กิเดโอนมี ที่จาก 32,000 คนจาก 10,000 คนเหลือ 300 คน จำนวนไม่ใช่สิ่งที่จำกัดพระเจ้าเลย ขอบคุณพระองค์ที่ เมื่อเราอยู่ข้างพระองค์เมื่อพระองค์อยู่ข้างเราแม้เราเหลือคนเดียวเราก็มีชัยชนะ พระเจ้าให้เราได้ไว้วางใจและมีความกล้าพระเจ้าแม้ว่าอยู่ในความจำกัดหรือความหวาดกลัวก็ตามให้เราเดินต่อไปด้วยความเชื่อไว้วางใจในพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้นะครับให้เราเป็นเหมือนกิเดโอนของพระองค์ไม่ว่าพระเจ้าให้เราอยู่ที่ไหนก็ตามครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ